สวัสดีครับเฮียต้อยนะครับเฮียต้อยเจ้าของบริษัทนากาชิอุตสาหกรรม อยู่บริษัทเราตั้งอยู่ที่บางบอนนะครับถนนเอกชัยซอย110ถนนเอกชัยซอย110บริษัทเฮียทำมานานแล้วทำมา20กว่าปีแล้วเดี๋ยววันนี้เฮียเสนอชุด 4x4 นะครับตู้ BV 15 4x4 ตู้ BV เฮียจะจัดโปรโมชั่นแค่5ชุดพอนะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเฮียบอกทีหลังถูกๆเป็นตู้ BV ฮะ4 4ใบฮะ 4x4 แบรนด์ของเฮียเองนะครับแบรนด์นากาชิเฮียใช้ดอก ของเฮียเองดอกแม่เหล็ก160อ่ะเฮียนำเข้ามาเองตะแกรงเหล็กตะแกรงหนาๆตะแกรง เป็นไม้ particle เนื้อแข็ง20 มิลนะครับเป็นไม้ particle ต้องเนื้อแข็งไอ้เนื้อธรรมดาทำไม่ได้เพราะว่าเฮียสั่งไม้มาพิเศษสั่งงานเข้ามาส่งเป็นพิเศษเป็นคันรถ เฮียทำแข็งแรงฮะสีเสือเฮียพอดี ส่วนเสียงกลางเนี่ย ตะแกรงเหล็กเหมือนกันฮะเสียงกลางเป็นตู้คางหมู ดอก300 วัตต์แต่หัวจรวดเฮียใช้หัวจรวดครับแม่เหล็กใหญ่ๆอ่ะแม่เหล็ก6 นิ้วครึ่งอ่ะที่กลางแจ้งเขาใช้กันตามงานวัดงานอะไรเขาใช้กันไม่มีขาดนะเดี๋ยวใช้ของดีเลยฮะของเฮียนำเข้ามาเองดอก300 วัตต์หัวจรวดใหญ่ๆเป็นตู้คางหมูอันนี้เสานี่ถอดได้นะครับ เนี่ยเสาเหล็กเป็นแป้นเนี่ยยกได้ถอดได้ถอดได้จะมาตั้งข้างนอกก็ได้ เป็น 4x4 ครับ power ก็ของเฮียเองนะครับเป็น DK Music DK Music นี่ power ของเฮียได้ขับได้4ใบนะครับไม่มีตัดพันคูณพันเฮียนำเข้ามาเอง DK Music ของเฮียนำเข้า DK ก็คือเป็นนามสกุลของเฮียเองนามสกุลดวงแก้วเฮียชื่อจิรวัฒน์ดวงแก้วนะครับ DK Music เฮียต้องใช้ power ถึง2ตัวตัวล่างเนี่ยเฮียขับ15 นิ้ว 15 PV 4ใบนะครับซ้ายฝาอันนี้ซ้าย2ใบ ฝา2ใบนะครับ ส่วนตัวบนเนี่ยตัวบนก็ตัวเดียวกันนะครับ power ตัวเดียวกันวัตต์เท่ากันพันคูณพัน เฮียขับ4ใบเหมือนกัน12 นิ้วข้างบน4ใบซ้ายฝาเฮียต่อซ้ายฝาเลยครับ ซ้ายฝาแล้วก็มีปี1ตัวปีนี้ก็มีเสียบการ์ดได้บลูทูธได้บลูทูธในตัวได้ใช้สายโทรศัพท์ก็ได้ใช้ได้หมดฮะปีแล้วเฮียก็ให้ไมค์ลอยฮะไมค์ลอยคู่ ไมค์ลอยคู่ฮะ ตัวหนึ่ง อ้าวแม่ดับปักดับไมค์ลอยคู่ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีปลั๊กไฟ ก็จะมีปลั๊กไฟอีกตัวหนึ่งเป็นปลั๊กไฟฮะ ปลั๊กไฟสายข้างสายทุกอย่างปลั๊กไฟนี่ก็มีฟิวส์ตัด ปลั๊กไฟมีฟิวส์ตัด ปลั๊กไฟนี่จำเป็นต้องมีฮะเพราะว่ามันกันช็อตหมดเลยฮะเวลาลูกค้าเปิดเนี่ยลูกค้าไม่ต้องมาปรับใหม่เลยลูกค้า ปิดเบรกเกอร์ตัวปิดสวิตช์ตัวนี้ตัวเดียวพอแล้วก็ปิดแค่ volume ที่ pre ตัวเดียวพอนะครับอย่างอื่นไม่ต้องไปปรับใหม่อะไรนะฮะ ไอ้สวิตช์ power สวิตช์ power สวิตช์ pre สวิตช์อะไรไม่ต้องไปยุ่งมันเลยปิดแค่สวิตช์ปลั๊กไฟตัวเดียวพอนะฮะเฮียก็จะให้ rack ฮะ rack นี่เฮียให้ตัวใหญ่เลยเป็นไม้อัดไม้15 มิลไม้อัด ไม้อัด เป็นไม้อัดเลยฮะ15 มิล ไม้ก็ไม้ลอยคู่ ก็ เรามาลองเสียงกันก็เฮิมเลยฮะหลังคาก็เป็น4x4เปิดงานได้กลางแจ้ง นี่เฮียเปิดแค่เที่ยงแค่11 โมงแค่นั้นเอง เนี่ยหลังคาแทบหลุดนะฮะ แต่ลูกค้าอย่าไปเปิดแรงเลยก็เสียงไม่มีแตกฮะเพราะเฮียรับประกัน1 ปีทุกอย่างเลยรับประกันเครื่อง1 ปีหมดเลยนะครับทั้งดอกทั้งอะไรมาซ่อมเฮียของเฮียเป็นรูปบริษัทฮะมาตรฐาน ถ้าลูกค้านอกราคาเดี๋ยวนะ ราคาตัวนี้ ราคาโปรโมชั่นน่ะ แม่ถือดิ ราคาตอนนี้เฮียจัดโปรโมชั่นครับ ราคาเฮียจัด5ชุดนะครับ 26,500 ฮะ 26,500 นี่ถูกนะ สอง